ไลฟ์สดนะพ่อ
สลัดปลาลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เพื่อนพ่อมา
ขอบคุณครับ
บ้านรักร้านอาหารบ้านรักไก่ชน
ขอบคุณครับ
พี่ไก่เพิ่นก็ไม่ให้กิน
พ่อเอาขึ้นมาวางได้เลยครับ
สลัดปลา
หนูไม่ค่อยทานปลาเพราะกลัวฉลาด
แม่พี่บูเสียอันรถมอเตอร์ไซค์ล้มเหรอ
ใช่
อ๋อ
กับเมาปะนั่นแหมเธอ
เอารถขับมอเตอร์ไซค์ทำไมอ่ะงง
ก็ ก็วัน คุยโทรศัพท์กับฉันอยู่ตอนตีสองฉันบอกว่าถ้าเกิดขนาดนี้เธอเมานะเนี่ยเธอขับรถกลับไม่ได้นะต้องไปนอนเออเดี๋ยวฉันไปนอนบ้านนะวะซานบอกฉันนี่ ฉันก็นึกในใจว่าอย่าเด้ออย่าเด้อ
มันอันตรายมากถ้าเมาเหล้าแล้วขับเนี่ยอันตรายมากเพราะรถเคยผ่านมาแล้วมันขับไม่ได้จริงๆแม่
ใช่ บางทีตอนสตาร์ทมันยังไม่ถึงขั้นว่าเออเมาไงพอพอแอลกอฮอล์มันยังไม่ลงไปเยอะมากพอขับไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มเมาขึ้นเมาขึ้นไง ใกล้ถึงบ้านเลยทีนี้ก็คือ เลี้ยวก่อนเลยค่ะ หักก่อนบ้านก็คือลงเลย
อืม
อืม เนี่ยพวกไม่รู้สเต็ปเหล้าฉันกินเหล้ามาเยอะเชื่อฉันสิ
เนาะ
ใช่
<laughs> น่าดูเนาะถ้าไม่กินเหล้า
อุ๊ย
แม่เข้ามา มันไก่กัน
ก็บอกให้คนดูเขาลุกมาด้วยมาสิ
แม่แม่เดินมานะครับอ้าวเป็นสิกวาปีแล้ว
ให้โทรศัพท์เดินมาเอง เนี่ยห้าร้อยกว่าคนรบกวนลุกขึ้นเดินมาค่ะเดินมา
โอ้ย
พากันเดินมาหาคุณพงษ์สิคะ ไอ้ซีเสือป้าแถมมุยน้องลา บ่มีปันยุยไปซุยพาหมอย
โอ้
ลุยซุยกระพุยกระพุยปุยปุย นี่ อันนี้มันแข็งนะมันตั้งได้เลยนี่วาง นี่นี่วางนี่
โอ
เงียนเกินห้รอ
ยเอาไปตั้งไปข้างล่างแล้วไปเปลี่ยน
ใจเย็นๆใจเย็นๆคุยกันดีๆค่ะเราคุยกันแบบ
ไม่มีเหตุไม่มีผล
ใจเย็นๆนะ
อืม
เออ
เริ่มละเริ่มละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เน็ตเหรอ เมื่ออายุมากขึ้น
ไงค่าออกมันขึ้นอยู่
แม่ไหนคะ
แมน
แม่แม่เพิ่นเอามามาฝากต้มบักหลาย
พอเซียนเจียวเหรียญที่เสย
ข้างบนนะจ๊ะ Today เหรอ
นี่เห็นไลฟ์สดอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวฉันไปดูเสียงแซวก่อน
หมอเรียวเสียงจำ
นี่เออจะฉันมารักเธอ
มารับปีหนึ่งฝากไว้
หมอลำปีหนึ่งเออเฟรชชี่เหรอ พักตามอยู่ คุยกับคนในไลน์มานั่งดู คลิปอะไรอยู่ได้หนู
ไม่ได้ดูอยู่ได้เพิ่งกดเข้ามาดูเฉยๆให้กำลังใจพี่แต้วเขา
คนห้าหมื่นคนเขาเนี่ยไม่คุยกับเขาล่ะ
ส่งกำลังใจจ้า
เขาอุตส่าห์ทิ้งลูกทิ้งเต้าทิ้งผัวทิ้งเมียมานั่งดู
โอ๊ย
จะมาโอ๊ยอะไร คุยกันดีๆ
ส่งกำลังใจ
เนอะทุกคนใช่ไหมคะ
ไม่จริงไม่จริง
เห็นด้วยกับน้องบิวมา
ไม่จริงไม่จริงหรอก
ฉันอุตส่าห์ทิ้งอ๋ออะไรนะ ต้มกับข้าวไว้อยู่ที่เกาแต๊ดอ่ะ
เคสสีเขียว
อ้าวไม่แก้ให้ด้วยเกาแต๊ด เกาแต๊ดแก้สิ
เขาแต่อะไร
เตาแก๊สไงโอ้
ก็นึกว่าจริงๆ
เฮ้ย
ก็สีไรเคสแม่สิว่าอหย่างตั้งแต่เคสสีเขียวแม่มันอีกเคียงหนึ่งนกก่อนเพีย มันมีตัวนี้อยู่หลังโทรศัพท์ก็เลยว่าเอาเอาเอาเนี่ยเอาทั้งฟ้าเนาะไปเปิดเบอร์ไม่ใส่เครื่องสมนี่
เออ
โอ้คือโรแมนติกเถอะวะ
เนอะเพลงอ่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมทุกคนเห็นด้วยกับฉันใช่ค่ะ
มีอะไรจะถามก็ถามเลยครับทีนี้
เออ
อืม
ใส่มาเลยค่ะนำเข้ามาทุกคน
เดี๋ยวจะ หาอะไรพูดกัน
เออ
อยากฟังอะไรพิมพ์มา
แต่ว่า ขอเน้นเป็นเรื่องคนอื่นนะคะเพราะเราจะรู้ถ้าเรื่องตัวเองเราจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ใช่เราจะเน้นอ๋อไม่หรอ
ใช่เฮ้ย ขอเป็นเรื่องเราไม่ใช่เรื่องคนอื่น
อ๋อโอเค
ลากล้องยางกระป๋องยาง
เดี๋ยวเปิดดูดูวงปีเจ็ดทำเสื้อไปสักสิบ
เออเลิศเลิศ
ไม่ได้แม่นกต้องต้องให้นกเป็นคนทำสิ
อืม
เพราะว่านกจะ ถ้างานก็ใส่ใส่ใส่เสื้ออ่าลูกชายดีกว่าแม่มันก็ได้ใส่หลายคน
อืม
แต่สัญลักษณ์ของแม่ตอกก็ใส่หมวกกันแล้วกัน
เออเป็นโลโก้แบรนด์แม่ตอก
แอน
อุ้ยแม่ตอกทำสติกเกอร์แบบอันนู้นอันนี้เนาะให้เป็นแบบ เป็นการ์ตูนใส่หมวกอาจจะเป็นแม่ตอกมากเลยนะเพราะมันชัด แม่ตอกแช่งฉันปะเนี่ยแปลงหลบ
โลกนี้แหละแช่ง
ไป แต่เร็วนะ
เราจะเน้นแต่เรื่องคนอื่นไม่เน้นเรื่องตัวเอง
ใช่ค่ะเพราะเรื่องตัวเองเราไม่ค่อยรู้ถ้าเรื่องคนอื่นเราปังจริง
ถามแล้วตอบเด้อว่าสันเอากระถามมาทำไม
ถามว่าอย่างจ๊ะ
ถามว่ากินเขาไปกินละครับ
อ๋อ <laughs> คนอื่นน่ะกินแล้ว คนถามว่า
ต้องไม่เว้าพื้นคนอื่นลูกชายบอก
น้องหมาที่อยู่บนหัวพันอะไรคะคนถาม
แชร์ให้แล้ว เอ่ออันเนี้ย ไม่ถึงพันครับไม่ถึงพัน
ไม่ใช่ค่ะสายพันธุ์ไม่ใช่ราคา ว่าตายแล้ว
น่าจะเป็นอ่า เขาเรียกอะไรนะ
เออ
ว่อกระเทิน
คืออะไรวะ
หมาว่อกระเทินไหม บ่พ่อจิกัดกัดกัดบ่พ่อนี่ไม่ตาเฮานะ น้องอายมาไหมแสดงว่าเข้ามาไม่ทัน
น้องอายมาวิ่งไปแล้วค่ะเป็นแบบ
เพลงลูกสาวออกเมื่อไหร่ก็น่าจะรอทำเอ็มวงเอ็มวีอะไรนู่นแหละครับ เพราะว่าพี่นุแกค่อนข้างจะทุนหนา
อืม
แต่นกพงศกรทุนไม่หนาไงก็เลยปล่อยแค่ทีเป็นแบบ <laughs> เป็นเพลงลงไปเฉยๆ
เออ
เออ เอ็ม วี ค่อยว่ากัน
เออ
เมื่อชาติต้องการ
ถ้ามีคนฮ้องมาเราก็จะได้ชมเอง
ฝากช่องนกด้วยนะครับ
ช่องอะไรคะ
นกชาวนาไง
หลายช่องเหลือเกินเขาบอก
ก็ ช่องนาวิหกเสียงวิหกนกอะโดน
เฮ้ย
แฮกเกอร์แฮกไปไงครับคนติดตามสามแสนอะ
อ๋อเหรอ
YouTube ก็เลยไม่มีไม่มีรายได้ในส่วนนั้นเลยก็ได้ทำช่องใหม่
สารเลวนะ
หมายถึงใคร
คนที่แฮก เอาเธอ
ไม่อยากจะไปสาปไปแช่งมันอ่ะ
มันหายไปไหนอ่ะ เอออย่าไปแช่งคนไม่ดีค่ะ
อืม ให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมที่เขาก่อมาดีกว่า
แมนคนไหนบดีเขาก็สีบดีของเขาเองแล้วไม่ต้องไปแซงเพิ่นหรอก
ว่าแซงที่ไปแซงผู้ใดเนาะแม่
อืม
จะแม่นบ่แซงไผคักซะ จะแม่นบ่สร้างผู้ใดคักซะ
เออ
เสียงในหัว
เออ เกิดเป็นมนุษย์ชาติเดียวอย่าไปหาเกียรติคนไปมั่วไปซั่วมันไม่ดี
อืมมันแม่ไงแม่ก็ยังไม่เร็ว
เออ มีแต่ว่าถ้าเกิดเอออยู่ตรงนั้นแล้วไม่ดีก็เดินออกมาเลยไม่ต้องคุย
อืม
ถือว่าศีลไม่เสมอกันไม่ต้องคุย เฮ้ยทำไมมองบนน่ะหมายความว่าไงอ๋อฝุ่นอ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่เครื่องตา เอาไว้อ่านประธานโดเดอร์ผมมันแบบนึงได้คำแม่
สักครู่นะคะกำลังทาตาอยู่ค่ะสักครู่
มันที่เขาตายอีกว่า
แชร์น่ารักที่สุดเลยเอฟซีจากสระแก้วสวัสดีค่ะอุ้ยสระแก้วคุณพี่สระแก้วเป็นกำลังใจให้นะคะชาวสระแก้วเนาะ
เป็นกำลังใจให้ พี่น้องสาแก้วพี่น้องอารันพี่น้องสุรินทร์พี่น้อง
เนาะ
ศรีเกษพี่น้องอุบลพี่น้องชายแดนทุกหม่องทุกบอนจะแม่นโอ้ย
อืม
จะแม่นอีหยัง จะจะเป็นจังสาร จะแม่นนกเรือตัวหนองนุนนงซุ่งแซงซุ่มอายไส้ทหาร อืม ใช่ไหมมีเพื่อนบ้านอืม
ข้างบนนะคะ
ไร้มนุษยธรรม ไร้ความเป็นมนุษย์มาหน้า จังสิจังบ่เป็นตาอยู่เป็นคน
<laughs> ใจเย็นค่ะ
บ่เสียงดอกแต่ว่าด่า
เออ
ไร้มนุษยธรรมไร้ความเป็นมนุษย์ มันเป็นอืมมันเป็นมันน้ำกันเบิดบ่ฮึ
เป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นหมื่น
แล้วไอ้อีพวกอินฟูก็มาตีมึนนะแม่เป็น feel แบบไม่รู้เรื่องรู้หาอะไร
อืม
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมาทำคลิปแบบเหมือน ว่า
เหมือนเราไปเอาของเขามาเนาะ
เออ เป็นตุเป็นตะเลยนะมึงไม่ดูประวัติศาสตร์เหรอ
หลับนะคะลูก
เกิดมาพอแม่งกติสอนนักสนุนเนาะ
แบบนี้รักภาษาอะไรป๊าดคนข้างนอก รู้เจเนอเรชันเลยอะ
นอนนอนผีเสื้อนอนผีเสื้อ
อ้าวอ้าวฉันนึกว่าอันนี้
มีผู้ลำหนุ่มเรียๆอยู่อย่างเงี้ยนะ
มองตรงนะ อืม
ส่งกำลังใจให้พ่อจ๋าจ้า ถ้าพี่น้องก็อยู่พุ่นหลายเด้ครับพี่น้องอยู่แนวหน้าพุ่นทหาร ทั้งหลาน บ้านพี่กลับไปไม่ได้เลยสงสารคนแก่ที่บ้านจังเป็นห่วงเหลือเกิน โอ้เป็นกำลังใจให้เด้อครับเป็นกำลังใจให้เด้อ แล้วตัวนี้และตัวสั้นอันมันลนใส่นั่น
เนาะ
จังแม่นมาเกิดเหี้ยจังสี่ขึ้นเนี่ยประเทศไทยแต่นกบ่คิดว่าเกิดมาศาสตร์หนึ่งสิมาเห็น เบิดทุกสิ่งทุกอย่างปานนี้ คุ้มแล้วล่ะ เห็นก็เห็นแต่แนวบ่เป็นตาเกิดบ่เป็นตาให้มันเกิดขึ้น ตั้งแต่กี้นี่ไป อ่า ไปชายแดนหม่องสามประเทศของอุบลราชธานี เราไปถ่ายหนังสีเมืองใหม่เพิ่นละพาไปเที่ยว ว่าหม่องนี้เป็นชายแดนของหยังหม่องนี้เป็นของหยังหม่องนี้เป็นของเฮา ไปเห็นตาห้อยลูกปืนอยู่นำต้นไม้นั่นว่า น่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหกที่เขาแบบรบกันล่าสุด แล้วทหารเสียชีวิตเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนกไปอ่านประวัติ นกยังหงึดเลยว่าอุ๊ย สงครามมันเกิดขึ้นในช่วงที่เรากำลังเกิดหรออะไรเงี้ย อันนั้นก็งึดข้างหน่อยได้แม่ เงินว่ามันไม่เกิดขึ้นอีหลี มันเคยเกิดขึ้นหรอตอนที่มันมันอยู่ในยุคไหนแล้วที่ไม่เคยไม่ควรเกิดขึ้นน่ะ แล้วมือใดมือหนึ่งจะได้ว่าเกิดขึ้นหน่อยนี่ไหม เริ่มต้นมาตั้งแต่เหตุการณ์ปตทเลย โอ้ยบอกว่า มี น้ำท่วมเงื่อน เราพอจะเคยเห็นน้ำท่วมที่มีการสูญเสียมาครับตอนนี้
อืม
น้ำท่วม โควิดแผ่นดินไหวบ่เคยเห็นก็เห็นมานี่ไหม
อืม
จังว่าตึกถล่มแต่วางสั่น แล้วมันอยู่ในเวลาเวลากระชั้นชิดพร้อมเด้เนาะ
อืม
ไม่นานนะนี่ห่างกันมาแป๊บเดียว ไม่ยังอีน้อบานซะดอก จังว่าพี่ก็ซื้อสิบ่ร้อยไม่บอกแล้วคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เคยเห็นก็ได้เห็น ประวัติศาสตร์เขาไม่ให้เรียนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วครับ เหรอแม่
อืม
หนูบ่รู้เลยเนี่ย ทำไมเขาไม่ให้เรียนนะแม่
ยากเหรอไม่มีเบอร์ตรงด้วยโทรไปถามก็ไม่ได้
ใช่ไหม อ๋อนั่น อย่างน้อยพี่ก็ซื้อกระร้อยออกมาขอเลข แปลกให้เว้ย พี่กินข้าวยัง เรียบร้อยแล้วครับ
ยังไงคะหนู
วันนี้บาทร้อยยี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี เสียงวิหกเด้อค่ะขอบคุณครับ <coughs> เป็นเพราะอากาศอีหลีเมื่อคืนเนี่ยทางเสียงก็ได้กับบ่ออก มื้อนี้ได้มัน
แน่นะ โทษปี่หรือเปล่า โทษปี่หรือเปล่าหนู
ไม่โทษปีหรอก
เออโทษอะไรคะ
โทษอากาศ แม่แม่ดูแต่งหน้าทุกวันเบื่อไหมครับ
เออ
แม่ว่า
ถ้าเบื่อก็ให้พิมพ์ว่าไม่เบื่อถ้าไม่เบื่อก็ให้พิมพ์ว่าไม่เบื่อค่ะ
แม่พูดถึงมาแม่เมืองจะว่าแม่แต่งน้ำเป็นเหรอลูก
ว้าย
ลองจ้างแม่เบิ่งบ่ว่าซั่น
แม่อย่าเฮ็ดเด้อ
<laughs> แม่เคย แม่เคยแบบว่า แต่งหน้าให้ดาราพลาดบ้างไหม
พลาดหมายความว่า
พลาดหมายถึงแบบ
ไม่ชอบอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบก้อนอะไรเนื้อติดคิ้วติดอะไรแบบเลอะ
อ๋อมีสิจ้าก็เป็นปกติ
หรอ
ใช่ก็มีบ้างบางทีเราก็ยุกยิกยุกยิกไง
เพราะว่าของนกไม่เคยอันนี้ไง
คนเราเคยแต่แปรงเข้าไปในลูกตา
เกือบตายห่า
เพราะมันยุกยิกไงมันยุกยิก
อากาศเปลี่ยนใจคนไม่เปลี่ยนนะครับ
อุ๊ย พูดอะไร
ไม่น่าเบื่อครับน่ารักไลฟ์ทุกวันให้ทุกเวลายิ่งดีลูก
เออเห็นไหมแม่คิดถึง
ไม่มีเบื่อครับขอบคุณค่ะแม่
เออ
เมื่อนี้ให้สัมผัสข่าว จากตกไทยตกลาวอาจสามเทียบ
เอออุ้ยควรส่งให้นางปะอ๋อยังอยู่ในนี้เหรอ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวค่อยทั้งนั้น นางก็น่ารักนางส่งเป็นสติกเกอร์หัวใจส่งเป็นสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยกลัวฉันลืมแต่ว่าไม่ได้ทวงมานะ
อืม ไม่เบื่อจ้าไม่เบื่อหรอกจ้า
ไม่เบื่อเท่ากับเบื่อเห็นไหม <laughs> เขาบอกเอาก็เมื่อกี้บอกว่าถ้าเบื่อก็ให้พิวไม่เบื่อไม่เบื่อก็ให้พิวไม่เบื่อยังไง
ก็ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อ
เออไม่เบื่อไม่เบื่อ
เบื่อแม่แม่ก็คงไม่เข้ามาดูหรอก
นี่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 แต่งหน้าให้น้องกันนะ
ตอนนี้เอาน้องนี่ก่อนแล้วกัน จะไม่ขึ้นขายอ้อเลยเนี่ย
ข้างล่างนะคะ
ขายอ้อย่อไว้ให้ไหลแลนคัก ก่อนไผ่ฟังกะสะอ่อน ให้มวนหู เห็นปะ เนเดอสาธุเดอ ดอกไม้ ธูปเทียน ไข่ขาวเหล่ากอง
อ๋อ
แป้งปองแค่ว่าแวนวี
เออ
ตั้งอ้อย่อค่ายไหวอัญชุรี
เสียงดีเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะเป็นนักร้องเนาะ
ดีเนาะที่ได้เป็นคอนวอย
เออ
อย่าลบหลู่วิชา ครูบา
อ่าจน
อาจารย์อย่าเกียจคร้าน ของคลำบดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือเดียวมันสิผิดผี เดี๋ยวชีวิต อย่าลืมคำสอนสั่งจื้อเอาจำเอามาใส่ใจ เสมอ เอาคิ้วผู้หญิงทีนะ
ใครห่อย่าว่าเห็นไร มา อุ้ยแม่ เงินอะไรอะฮะ
สมัยแรกๆก็จะเป็นลิปสีนูดเนาะเป็นนูดออกน้ำตาล
เออหนูหนูน้ำตา
ทาแล้วก็ลบทาแล้วก็ลบ
อันนี้ก็จะเป็นบำรุงก่อนเป็นลิป
ทาแล้วก็ลบ
เป็นลิปจากข้าวเหนียวดำนะฮะ
ทาแล้วก็ลบรู้สึกว่าวันแรกน่าจะเจ็ดรอบ
น่าจะสีนะปกติแล้ว อันนี้ก็จะมาลงสีเพราะเมื่อกี้เราลงแค่ ความมัน ความบำรุงจุ๊บๆหน่อยค่ะ นิ้วนี้ผ่านพระเอกมาแบบ หมดวงการนะ นิ้วนี้แหละ นิ้วนี้เลยนิ้วนี้แหละ
ผ่านทั้งพระเอกผ่านทั้งมิจฉาชีพ โดยเฉพาะอีมาดามเนต
เออ
เนี่ยพอหยอกหยอกหยอก
อย่าพูดถึงคนที่เขาอยู่คนละภพภูมินะมันบาป
ขนาดว่าเล่นอยู่ใจยังประทักประถามมาเอา
เออจริงงงว่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพ่อจ๋าขอบคุณครับ
กูรู้บ้านนะเดี๋ยวก่อนกูตามไปบ้านเลย
แม่อ้อยบอกว่าไลฟ์ตอนขึ้นคอนเสิร์ตด้วยนะลูก
มีออกไปทางไหนบ้านี่
แต่คือก็นั่นแหละว่าพี่เกินความสามารถเจบิวก็แล้วกัน
เออเมื่อวานนี้ฉันยกสังกะสีจ้า แล้วความก็อุ้ยตายแล้วผ้าพันคอฉันจะ ฟงไหมนี่กลัวมันโดนตะกุย
แม่ก็เดินออกไปหานกเลยสิ
หานกที่ไหน ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าไง
จริงเวทีเราเราทำอะไรก็ได้เนาะจริงๆแล้วอะ
ใช่
สวัสดีค่ะพี่นภาเฟื่องฟู
อ่าเคลียร์เคลียร์ทาผมทาผม
เริ่มครับ
โอ้ยเดชาย
เขาจะเดินในมาวนมาบอกเอ้ย
เออ
ยุทธาถีเหรอ โอ้เจ้าของเขาไม่อยากได้หรอกมั้งโทรศัพท์เขาวางไว้เป็นที่เป็นทาง